สวัสดีครับผมพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ อี พี นี้คุณผู้ชมนะครับผม ก็ จะพามาดูคุณน้าคุณลุงเขาลากอวนนะครับชายฝั่งอีกแล้วนี่วางอวนล้อมอ่าวนี่แล้วครับ นู่นนะฮะ คุณน้าแกลากมานู่นแล้วนะครับนู่นเลยนะครับ ดึงเสาปิดอ่าวนี้เลยนะเดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆนะครับผม ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับมีปลาอะไรบ้างนะครับช่วงนี้ช่วงเป็นช่วงอวนปลา ปลามันจะเข้ามาตามแอ่งนี้นะครับผมนะจากสิงหาเนี่ยนะ นะครับผมก็จะได้พบเจอเจอกับ ผมนะครับในวิถีการหากินนะครับหาอยู่หากินตามแนวชายหาดนะครับ ของหาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับนะนี่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมารุ้นกันยาวๆครับผมนี่แกเพิ่งพายเรือลงไป นะครับนี่อวนแกอยู่นี่นะครับ ตีวงล้อมอ่าวนี้เลยนะครับก็คือสุ่มเอานั่นเองนะ สุ่มเอานั่นเองนะครับ นี่ เดี๋ยวมารุ้นกันนะครับว่า จะหมานหรือเปล่านะครับมีปลาอะไรบ้างนะพอได้แกงพอได้ต้มหรือเปล่านะครับมารุ้นกันไปยาวๆเลยครับผม อี พี นี้นะ นู่นนะครับ คุณอาเขา ลากมาโน่นแล้วคนเดียวแกครับคนเดียวแกหัวอวนแกใช้ไม้ปักค้ำไว้นี่นะครับนี่เลย อ่ะเอาไม้เสียบกับทรายไว้นะครับ อวนยาวมากนะอวนผืนผืนนี้ยาวมากๆเลยนะครับ ทำมาเพื่อการนี้โดยตรงนะครับ เพื่อล้อมปลาอย่างเดียวเลยนะนี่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  บีบุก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 อยู่นี่แล้วนะนี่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 หัวอวนแก มีติดบ้างแล้วครับคุณผู้ชมดิ้นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี่ อ่า มีดิ้นบ้างแล้วมีดิ้นบ้างแล้วครับ อ่าลุ้นกันไปเลยก็ต้องต้องได้ต้มได้แกงบ้างแล้วนะ นะครับ อ่าวนี้นะ นี่แกก็จะใช้ดึงรากมาลักษณะนี้ครับ นะครับไม่ต้องไม่ต้องปล่อยแช่ไว้นะก็คือไม่ไม่เหมือนดักมองบ้านผมนะครับ ดักมองบ้านผมนี่ก็คือต้องต้องปล่อยแช่ให้มันวิ่งมาตามอวนอ่าติดเองอันนี้ไม่ต้องครับอันนี้คือลากเอาเลยครับตีวงล้อม ตีวงล้อมอ่าวนี้นะครับแล้วก็ใช้ลากมีขาวๆมาแล้วครับคุณผู้ชมโน่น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 เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะ มีขาวๆมาบ้างแล้วนะ แวบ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 ขาวๆในอวนแล้วฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชม ไหนกล้องผมเห็นไหม เออ เดี๋ยวรอ ไม่เห็นเท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่านะ เดี๋ยวรอลุ้นกันแต่ผมเห็นขาวๆแล้วติดอยู่หัวอวนติดอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ มีไหมเห็นไหมในกล้องเห็นไหมครับ ไม่เห็นนะนะ อ่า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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวลุ้นกันลุ้นกันยาวๆเลยนี่แกลากมาถึงนี่แล้วนะ โอ้ เสียได้เลยนะครับเนี่ย โอ้อ่า อี พี นี้มาดูกันวิธีการลากปลานะครับลากปลาตามแนวชายหาดเนี่ย โอ้มีขาวเยอะเลยนะมีขาวติดมาแล้ว นะครับ ข้างเหลืองหรือเปล่านะข้างเหลืองแล้วก็สันเขียว แล้วก็เห็ดโคนนะครับนะช่วงนี้ ลุ้นกันยาวๆเลยดีกว่านะลุ้นกันยาวๆเลย นะ นะครับนู่นละปิดอ่าวนู่นเลยนะครับ ปิดอ่าวนู่นเลย เอาเริ่มสาวแล้วครับคุณผู้ชมเริ่มติดมาบ้างเลยครับนี่ มาแล้วขาวๆมาแล้วครับลุ้นกันยาวๆนี่ฮะ ปั๊บ มาเป็นอะไรครับผมเป็น อะไรเนี่ยสันเขียว
บอกเล็ก
กระบอกเล็กอ่า กระบอกสันเขียวคุณผู้ชมนู่นขาวพรืดมาเลย ไม่ธรรมดานะครับชายามิตรชัยกันเลยทีเดียวนะ <laughs> โน่นขาวพุดเต็มอวนเลยครับผม เดี๋ยวรอรุ้นกันช่วงท้ายๆอวนนะครับคุณผู้ชม มันจะระทึกใจมากกว่านี้นะ อ่ะนี่ นะครับผมหาดแสงจันทร์จังหวัดระยองของเรามีอะไรดีๆเยอะนะครับ นี่ น่า สาวๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมลุ้นกันไปยาวๆเลยนะครับ ใกล้ถึงนาทีระทึกใจแล้วครับผมหัวอวนอยู่ด้านนี้แล้วใกล้แล้วนะ ใกล้จะหมดแล้วนะใกล้จะหมดแล้วนี่ครับก็มีไอ้แป้นติดมาด้วยนะครับนี่ <laughs> ลุ้นกันยาวๆเลยครับลุ้นกันยาวๆเลย นี่ เดี๋ยวผมถอยออกมาหน่อยนึงนะครับ จะได้เห็นวิธีการสาวนะ นี่ แกะพาไปด้วยนะครับกดไปด้วยอย่างนี้นะครับนี่เป็นกระบอกไซส์เล็กนะครับ มีไอ้แป้นนะครับแป้นติดมาด้วยลุ้นกันว่าจะได้กระบอกตัวใหญ่ไซส์ใหญ่อีกหรือเปล่านะครับปลาเห็ดโคน อะไรพวกนี้นะ ลุ้นกันยาวๆครับผมนี่ อ้าว ขาวพืชเต็มอวนมาเลยโอ้โห ขาวเต็มพืชเต็มอวนมาเลยครับนี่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  มา ว้าว ช็อตนี้
มาแล้วท่านผู้ชม
มาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว
มีหลายหลาก
นี่ อืม
หลายหลากมากสี
หลายหลากหลายหลากปลานะครับหลายหลากปลาโอ้โห นี่ โอ้โห โอ้ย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 อะไรนี่อะไรนี่อินทรีไหมเนี่ย อินทรีไหมเนี่ย นี่นี่นี่
สีเล็ก
อินทรีเล็กอินทรีก็มาครับอินทรีก็มาคุณผู้ชมดูโอ้โห
โอ้เอาแป้นเยอะเว้ย
โอ้โห ขาวแต่ ช่วงท้ายๆอวนคุณผู้ชม ออกบ้างแล้วมีโดดออกแล้วนาทีที่ใจมาแล้วครับผมนู่นนู่นนู่นดิ้นอยู่นู่นฟุบฟุบ โอ้ยขาวเต็มอวนโอ้โหกระโดด โอ้โหยฮึบ ฮึบเอาโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดดมาคุณผู้ชมดูออกไปหลายตัวเฮ้ยไปอีกแล้ว เอาเอาเต็ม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 โอ้โห มาเต็มเต็มครับช็อตนี้ผมคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เต็มท้ายอวนเลยทีเดียวเชียวนะครับ ขาวเต็มกันเลยดู ดู นี่ อ่าฮ่า นะครับก็ผสมปนเปกันนะครับหลากหลายปลานะ หลากหลายปลาเลยทีเดียว นะ นี่ กระบอกกระบอกสายงามบอกสวยๆนะครับไอ้ปุ้งไอ้แป้นนะครับ อ่า นี่ ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ขาวเต็มอวนไปหมดเลยนะนี่ นะครับ ทึบไปหมดเลยนะนี่เลย โอ้โห นี่ครับ ปลดกันมือละวิงกันเลยทีเดียวครับผม นะครับ แทงจังหวัดระยองนะครับเกอสุ่มๆเอาเลยนะสุ่มๆวางเอาเลยนะนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ของวิถีชีวิตนะครับผม พอได้กับข้าวนะครับ พอได้กับข้าวคุณผู้ชมนะก็จะประมาณนี้นะทุกเช้าทุกเช้าช่วงหน้านี้นะครับ สิงหานะครับ นะก็จะเป็นหน้าอวนปลาแล้วนะครับลากปลาปลามันเข้ามาในตื้นนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆต่อไปครับผมนะครับ ก็เอาวิธีการหาอยู่หากินตามแนวชายหาดนะครับมาให้รับชมเรื่อยๆนะครับนะเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะพอได้กับข้าวบ้างนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่
ได้อยู่